สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไร่เปี่ยมสุขนะครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงประมาณเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ตามสัญญาครับ เราเริ่มไว้ลำใหม่นะครับ อันที่จริงจะเริ่มไว้ลำใหม่ตั้งแต่ปลายเดือน ที่ผ่านมาคือเดือนมิถุนายน เราเริ่มไว้ลำใหม่ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ ลักษณะที่เราได้ก็คือเมื่อลำก่อนนี้นะครับ เพราะชุดพ่อแม่ชุดแรกของเราเนี่ยชุดก่อนนี้นะครับ ที่เราใช้เป็นลำแม่เนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 ต้นนะครับ แล้วตอนนี้ ถ้าเราต้องการไว้แค่ 5-6 ต้นก็โอเคครับแต่นะครับแต่ถ้าเราเผื่อไว้นะครับ ถ้าเราไว้เยอะกว่านั้นถ้าสมมติเราไว้สัก10ต้นถึงตอนเวลาที่เรามาสางกอก็คือประมาณเดือนตุลาเนี่ยเรามาสางกอ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าต้นไหนที่ มันเกิดไกลเขานะครับอยู่ห่างสามารถขุด เป็นต้นพันธุ์ได้มันก็จะเกิดรายได้นะครับก็คือขุด สามารถขุดใส่ถุงไว้เป็นต้นพันธุ์ได้นะครับ ในช่วงนี้เราเริ่มไว้ลำแล้วนะครับ เราเริ่มไว้ลำแล้วเราปล่อยลำขึ้นไป แล้วก็ ลำชุดนี้ครับ จะแก่ใบกลางทั้งหมดนะครับ ประมาณเดือนตุลานะครับกันยาตุลาครับ ใบจะกลางพร้อมที่จะเป็นลำแม่ชุดใหม่ได้แล้ว ก็ช่วงนี้ก็จะทึบๆหน่อยนะครับ แปลงก็จะทึบๆหน่อย แปลงทึบก็ส่งผลดีนะครับก็คือ แสงแดดส่องลงไม่ถึงพื้นเมื่อแสงแดดส่องลงไม่ถึงพื้นแล้วหญ้าก็จะทยอยหายไป เรามีเพื่อนร่วมโลกอยู่ด้วยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย
มีกี่รังอ่ะ
ตอนนี้เห็นรังเดียว
รังเดียว
อ่าฮะ ไปแหวกมากไม่ได้เดี๋ยวตื่น เดี๋ยวตื่นเดี๋ยววิ่งกันไม่หวาดไม่ไหว ครับก็จะมีรังผึ้งรังมิ้มเนี่ย ก็คือเห็นกันอยู่ประจำในช่วงหน้าแล้งหูตีได้เยอะมากครับ ที่เราจำเป็นต้องตีเพราะว่า เราสาง บางกอที่ยังไม่ได้สางเนี่ยเราสางกอไม่ได้เลยเพราะว่ามิ้มไปก่อรังกัน นะครับแล้วก็ตัดหน่อไม้ก็ตัดไม่ได้ครับโดนไล่ตีกันวุ่นวายก็จำเป็นที่จะต้องมาให้เขาย้ายไปเราไม่ได้ฆ่าเขานะ เขาก็จะย้ายไปอยู่รังใหม่ นี่ครับ การไว้ลำใหม่ กอนี้สวยจังครับ ครับ กอนี้สวยจังเลยครับ เนี่ยครับก็จะแนะนำกิจกรรมของเราว่าช่วงนี้คือการไว้ลำ การไว้ลำเนี่ยคือเรามีกระตังมาจากการขายหน่อไม้ในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้เที่ยวได้เลยครับสนุกเลยครับ
ตะขบถูกเต็มเลยอ่ะมัน ร่วงเต็มเลย
<laughs> ร่วงเต็มเลยเดี๋ยวเก็บเม็ดไปเพาะเธอจะได้เอาไว้ทำต้นตอแล้วก็เดี๋ยวเอายอดของตัวนี้แหละไปเสียบ
แม่จะร่วงไปเดี๋ยวอ้อมไปเก็บลูกฝั่งนู้นเลย
ใช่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  อันนี้เป็นตะขบยักษ์เวียดนามนะครับไม่มีหนามแล้วก็เป็นพันธุกรรมที่ลูกใหญ่ที่สุดละ <coughs>
ปลาหมอป่ะเนี่ย
ปลามีลูกคอกร่องนู้นมีลูกคอกลูกปลาช่อน ในร่องน้ำก็จะมีปลานะครับ อาหารอุดมสมบูรณ์ นี่แหละครับเสน่ห์ของเกษตรผสมผสานเราอย่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะครับ ปลูกไปเถอะปลูกหลายๆอย่างครับ ปลูกไอ้ที่เราชอบกินแล้วก็ขอให้มันเกื้อกูลกันเอง เราก็จะได้ประโยชน์จากทุกๆอย่างรวมไปถึงมันก็จะได้ประโยชน์จากกันและกันด้วยนะครับ
ต้นนี้ออกหน่อเพียบเลย
นี่ครับ เอานับให้หน่อยต้นไม้มีกี่ต้นจ๊ะ
1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 ต้น
9 ต้น เรามีต้นใหม่9ต้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขุดใส่ถุง4ถุง4ต้นนะครับ เป็นรายได้ก่อนแล้วก็ ส่วนที่เหลือเราก็ไว้เป็นลำแม่นะครับ
ไปเดี๋ยวไปดูพยัคฆ์กันดีกว่า
ครับเดี๋ยวเรา ปิดคลิปในช่วงของการไว้ลำใหม่ของไผ่บงหวานนะครับ แนะนำกันอีกนิดนึง นะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปไผ่บงหวานกันเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คลิปของไผ่ยักษ์กันต่อ และตามหลักการแล้วเนี่ยการไว้ลำนะครับไว้กระจายให้ทั่วกอนะครับ เราไว้ลำประมาณ 5-6 ลำต่อกอนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถไว้เกินได้แล้วไอ้ส่วนที่เกินนั้นน่ะเราสามารถมาขุดใส่ถุงได้นะครับเป็นรายได้ให้เราอีกในฤดูที่เราสางกอนะครับ ก็คือว่าง่ายๆเข้ามาสางกอ เสียค่าแรงคนงานแต่ไม่เสียเปล่าครับเรามีรายได้จากตรงนี้เข้ามาชดเชยนะครับ แล้วก็ณตอนนี้หน่อที่ขึ้นในตำแหน่งที่เราไม่ต้องการยังสามารถตัดได้อยู่ปกตินะครับ แต่ว่าสังเกตดูได้ว่าหน่อจะขึ้นน้อยลงนะครับเพราะว่า อาหารที่กอหาได้นะครับจะถูกส่งไปเลี้ยงลำใหม่ทั้งหมดอิทธิพลของต้นที่ยาวที่สุดนะครับคือหน่อที่ขึ้นมาใหม่แล้วยาวที่สุดจะดึงอาหารได้มากที่สุดจะดึงอาหารได้เก่งที่สุดเพราะฉะนั้น หน่อจะเกิดน้อยลงนะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าเมื่ออาหารเขาหมดเนี่ย หน่อที่ขึ้นมาใหม่ก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับมันเป็นภาวะของ สารอาหารที่มัน หมดลงไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องเป็นซีเรียสแต่ว่าเราสามารถเลือกได้คัดได้ครับผมเลือกเอาหน่อใหญ่ ๆ ไว้ มันขึ้นมาเยอะอยู่แล้วครับ ตอนที่เรายังไม่ได้ปล่อยขึ้นนะครับ มันขึ้นมาเยอะอยู่แล้ว แต่พอมันมีลำหลาย ๆลำขึ้นมาปุ๊บ หน่อมันจะค่อย ๆ หายไป แล้วมันก็จะหยุดออกหน่อไปเองนะครับ โดยปริยาย นี่ก็คือหลักการของการไว้ลำใหม่นะครับ เพื่อเตรียมการสำหรับการสางกอเอาผลผลิต นอกฤดูในฤดูกาลถัดไปครับ วันนี้ จากลากันเพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ